ตอนที่หนึ่ง สือจื่อหนิง จวนอ๋องอู่ สือหยวน สืออี้
มีกำเนิดสูงสัก แต่ถูกคนในตระกูลทำร้าย
เสียสละลูกชายของเจ้า นับเป็นวาสนาทั้งเผ่าพันธุ์เจ้าต้องเสียสละ
เจ้าอย่าได้ฝันเลย
อีเยอะ
เฮ้ย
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 ฉินจือหนิง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ยา
เฮ้ย
โลกอันสมบูรณ์แบบ หมู่บ้านต้าฮวงสือ หลายปีต่อมา หมู่บ้านสือ
เฮ้ย
พระอาทิตย์แรกแย้ม
เฮ้ย
ทุกสรรพสิ่งเริ่มต้น
ฮ่า เฮ้ยอ่ะ ฮ่า เฮ้ย ฮ่า เฮ้ย เฮ้ย ฮ่า เฮ้ย ฮ่า
สือเฮ่า
เฮ้ย ฮ่า ฮ่า เฮ้ย ฮ่า
ทุกเช้ามันฝึกวิชา ฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรง กระตุ้นโลหิตเส้นเอ็น เพื่อให้มีร่างกายและจิตใจที่แข็งแกร่ง เพื่อใช้ชีวิตในเทือกเขาที่กว้างใหญ่ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจครับ
เออ อืม
เฮ้ย
เออ
เออเออเอ้ย
โอ้ยโอ้ย เจ้าจ๋าเจ้าดูนะ ต้องทำแบบนี้เออเออเออเฮ้ย ตึก อ๋ออ๋อ ท่านปู่หัวหน้าเผ่า
อืม ไม่เลวทักษะพื้นฐานดี
สืออวิ๋นเฟิง
ถึงเจ้าจะอายุน้อยตัวเล็กกว่าเพื่อนๆแต่เจ้าเป็นคนที่ขยันมาก
อืมแม่
อ่า
อืม
สือเฮา
สือจงโห
เฮ้ย
อืม เฮ้ย
เฮ้ยยะ
ป่าเขากว้างใหญ่ไร้ขอบเขต พวกสัตว์ร้ายออกมาอาละวาด ถ้าพวกเจ้าไม่ฝึกวิชา จะต่อกรกับพวกสัตว์ร้ายไม่ได้
เฮ้ยฮ่า ฮ่า
แรดเพลิงสองหัว
นี่โอ้ แรดเพลิงสองหัว
สือหลินหูสือโซซานใช่แล้ว
เนื้อของมันเรากินได้เป็นเดือน
เอาแก่นพลังไปทำยาให้เด็กๆคงจะดีไม่น้อย
แล้วจะรออะไรแล้วข้าไปเอาเนื้อมันกลับไปเมียข้าต้องดึงหูข้าอีกแน่ๆ
เฮ้ย
ยา
โซซาน
โอ้กระเด็นไปนู่นเฮ้ยโอ้ย
ข้าจะสู้ตายกับเจ้า เจ้าสัตว์เดรัจฉาน เฮ้ย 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 เจ้าสัตว์เดรัจฉานมันจะตายแล้วฆ่ามัน
ฆ่ามัน
เฮ้ย
อ๋อ รีบหนีแล้วอินทรีเกล็ดฟ้า อินทรีเกล็ดฟ้า
บ้าจริงเจ้าอินทรีเกล็ดฟ้ามันมาล่าสัตว์ในถิ่นของเรา
สือเฟยเจียว
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
โอ้โหข้าจะไปล่อมัน
ฮะ
เฮ้ยเจ้านกบ้าแน่จริงก็ลงมาเฮ้ย
ทุกคนไปฆ่ามัน
เกิดเรื่องประหลาด หรือว่าจะมีสมบัติของสวรรค์ถือกำเนิด
แรดเพลิงสองหัวเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากหนึ่งร่างสองหัวหนึ่งหัวมีสองเขา
พวกนักล่ากลับมาแล้ว
พวกนักล่ากลับมาแล้ว
มาแล้ว
เขากลับมาแล้ว
อุ้ยเริ่มเลย
เจ้าอินทรีเกล็ดฟ้ามันตกใจหนีไปแล้วพวกเราจึงได้ล่าก่อนโต
ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
เย้ วันนี้ไม่ต้องวิชาแล้ว ท่านพ่อ
ท่านพ่อ
อืม
ท่านพ่อท่านพ่อท่านกลับมาแล้ว ข้าคิดถึงท่านมากเลย
ลูกพ่อ
เป็นไง
ลูกพ่อมานี่ จะดูกล้ามพ่อสิเป็นไง
ของข้าก็มี ท่านพ่อเก่งมาก
แน่นอนพ่อของเจ้าแข็งแรงมากไม่เคยกลัวสิ่งใด
เจ้าตัวเล็ก
ท่านปู่หัวหน้าเผ่าเมื่อไหร่ท่านพ่อท่านแม่ข้าจะกลับ
พวกเขาเดินทางไปไกลมาก เจ้าตัวเล็ก
พวกเขาไม่คิดถึงข้าเหรอ
พวกเขา รักเจ้าตัวเล็กมาก มา ปู่จะพาเจ้าไปดูว่านักล่าเขาล่าได้สัตว์อะไร
ฮะ อืม
เทพเจ้าหลิว
วิญญาณเทพเจ้าหลิวเป็นที่เคารพของชาวตาห่วงเกิดมาต้องลำบากพายุสายฟ้าฟาดแต่เข้มแข็งทรหด เป็นตายไม่หวั่นจริงใจไม่เคยเสแสร้ง ซื่อตรงต่อฟ้าดินจิตวิญญาณที่ซื่อตรงและยิ่งใหญ่ คุ้มครองประชาราษฎร์ให้หลุดพ้นจากเพศภัย เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ขอสวรรค์คุ้มครองหมู่บ้านเสือ
ขอสวรรค์คุ้มครองหมู่บ้านเสือ
นี่เชื่อพ่อนะเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ไม่เอาไม่เอาปล่อยไม่อยากลงอ่ะไม่อยากแช่
ลงไปเจ้าเชื่อฟังพ่อได้ไหมอย่าดื้อสิ เจ้าอย่าดื้อสิ ไป ไปเลยไป
ในอ่างน้ำนี้ใส่ยาบำรุงกำลังเป็นแก่นแท้ของแรดเพลิงสองหัวที่หาได้ยากข้าขอรับประกัน หลังจากแช่ยาแล้วเอ็นและกระดูกของพวกเจ้าจะทัดเทียมกับพวกสัตว์ใหญ่
พวกเจ้าต้องอดทน
เด็กๆพวกเจ้าต้องอดทน
ท่านปู่หัวหน้าเผ่า หลังแช่ยาจะได้กินนมสัตว์ท่านพูดคำไหนคำนั้นนะ
แสบ แสบอ่ะ
จะวางใจเถอะอยากกินมากแค่ไหนแต่ก็กินได้เลย
<laughs> ดีจังเลยถ้าเช่นนั้น ข้าต้องอดทน
เจ้าตัวเล็กมีพรสวรรค์อย่างมาก
เฮ้ย
โอ้ย
ฮะ ทั้งหมู่บ้านสือมีเพียงหัวหน้าเผ่าที่ควบคุมอักษรรูนได้
โอ้ยแสบแสบแสบโอ้ยอีกเนี่ยโอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วข้าทนไม่ไหวแล้วแสบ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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
แสบไปทั้งตัว
ข้าไปก่อนนะ ไปแล้ว
กันเหรอ
อยู่ทำไมล่ะไปสิ
ไปด้วย
ไม่ต้องแค่แล้วไปดีกว่า
ไปแล้วไปแล้ว
เจ้าตัวเล็กมันคือแก่นของแรดเพลิงสองหัวรีบทำลายมันซะอย่าให้มันหนีไปได้
เฮ้ย ร้อนมากข้าร้อน
มันร้อนมาก
ข้าจะทนไม่ไหวแล้ว
เสือมึง
แรงมาจากไหน
ยังไงเนี่ย ไม่น่าเชื่อ คิดไม่ถึงว่าเด็กคนนี้จะมีพลังที่มหาศาลสามารถเทียบกับพวกสัตว์ร้ายโบราณ ต้องใช้แก่นแท้ที่สืบทอดมาแต่โบราณทำพิธีชำระให้เขา
เฮ้ย ท่านปู่หัวหน้าเผ่าข้าจะดื่มน้ำนมสัตว์ได้หรือยัง
ได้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 เจ้าอยากดื่มมากแค่ไหนก็ไปดื่มได้เลย
ว้าวดีจัง
ดื่มด้วย เจ้าตัวเล็กเจ้าเก่งมากเลย เจ้ามีพลังมหาศาล
เขินเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ใช่ทำได้ยังไงเนี่ย บอกพวกเราบ้างสิ
เทพเจ้าหลิวน้ำนมสัตว์ที่ข้าชอบดื่ม มันอร่อยมากอืมถ้าลองดื่มดู เฮ้ย ท่านเป็นจิตวิญญาณที่คุ้มครองหมู่บ้านสือของเรา ท่านพ่อท่านแม่ข้าเป็นชาวหมู่บ้านสือ ท่านคงรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ใด ข้าอยากบอกพวกเขาข้าปกป้องหมู่บ้านสือได้แล้ว แต่ว่าถึงข้าเจอพวกเขา เขาหน้าตาเป็นยังไงข้าก็ไม่รู้ ข้าคิดถึงพวกเขา เออ
หูหนิว
อืม ข้าโตแล้วนะข้าดื่มน้ำนมสัตว์ข้าไม่ดูดนิ้ว เอ๊ะเจ้าจ๋ออยู่ไหนเขาไม่พาเจ้าไปเล่นเหรอ
ท่านพี่ พวกเขาไปหาไข่ไข่นกยักษ์
ฮะ ไข่นกยักษ์เหรอ หูนิ้วเจ้าฟังข้านะเจ้ารีบกลับไปหาท่านปู่
รีบกลับมานะ
อืม
ว้าว ไข่ของอินทรีเกล็ดฟ้าหาง่ายมากเลย
ฮะฮะ
โอ้
โอ้ยเหนื่อยโอ้โหเหลือลืม
ย หอบแหก
<laughs> แม้ข้าไม่เคยเห็นไข่ที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
ขอจับหน่อย
ถ้าข้าได้กินข้าจะมีพลังเหนือเจ้าสือเฮ่า
ฮะ ลวดลายพวกนี้ขยับได้ด้วยนึกไม่ถึงว่าจะรวมตัวกันกลายเป็น คิว อาร์ Code พวกท่านอยากร่วมผจญภัยไปกับเจ้าตัวเล็กใช่ไหมเช่นนั้นก็สแกน คิว อาร์ Code ติดตาม WeChat ทางการของโลกอันสมบูรณ์แบบเส้นทางการผจญภัยสุดพิเศษกำลังรอท่านอยู่
ตัวอย่างตอนต่อไป